สวัสดีครับ Nitro OBD2 Thailand นะครับ วันนี้นะครับจะมาลองแกะกล่องของตัว nitro เบนซินให้ดูนะครับ กล่องเหลืองนะครับ แล้วก็จะลองไล่วงจร ให้ดูครับว่า ตัวขาเนี่ยมันเชื่อมต่อถึงกับตัว pin ของตัวรถ OBD2 จริงไหมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมได้ตัด ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะมีวงจรแบบใหม่คือจะมารวมกันไว้อยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ ซึ่งถามว่าวงจรนี้กับวงจร อันนั้นเนี่ยมันเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไร ผมบอกเลยครับว่าเหมือนกันนะครับ การทำงานเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าวงจรเนี้ยผมว่า work กว่านะครับ เพราะว่า ตัวregulator ตัวนี้จะแปลงไฟจาก 12 โวลต์ลงมาเหลือ 5 โวลต์เนี่ยมันจะมีความร้อนนะครับเนี่ยครับ ดังนั้น การที่เราเอาตัวไมโครชิปเนี่ยไปไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ จะทำให้ตัววงจรไมโครชิปเนี่ย สามารถทำงานได้นานยิ่งขึ้นทำงานเต็มที่มากขึ้น เพราะว่ามันไม่โดนความร้อนจากตัวregulator ตัวนี้นะครับ ซึ่ง regulator ตัวนี้พอแปลงไฟแล้วมีความร้อนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นรูระบายนะครับ ไม่ใช่รู reset นะครับ รู reset จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะระบายความร้อนออก ดังนั้นมันจะไม่มาส่งผลกับตัวไมโครชิปตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ผมว่าบอร์ดตัวนี้ เลยจะทำให้มีความทนทานมากกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาลองไล่วงจรให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ถ้าดูจากรูปแผนผังตัว pin ตัว OBD2 ที่รถตรงนี้นะครับ จะมี 16 pin นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แต่ตัว nitro ตัวนี้นะครับ จะใช้แค่ 9 pin นะครับ เดี๋ยวจะดูตามที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับ จะมี pin ที่ 2 4 5 6 7 10 14 15 16 ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองไล่ให้ดูนะครับ ว่าขามันไปไหนบ้าง นะครับ วงจรจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ในการวัด ครับ จะใช้ตัวฟังก์ชันการวัดนี้นะครับ เสียงนะครับ ซึ่งช่างอิเล็กทรอนิกส์คงจะรู้นะครับว่า ตัวนี้ไว้ทำอะไร คือถ้าวงจรมันขาด หรือว่าตัวอุปกรณ์ RLC มันเสียเนี่ย เวลาเราวัดตัวนี้อาจจะไม่มีเสียง หรือว่าลายปริ้นขาดเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงนะครับ ถ้ามันแตะกันเนี้ยแสดงว่าวงจรถึงกันแสดงว่า ขาถึงกันไม่เสียนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองไล่ pin นี้นะครับ pin ที่ 16 เนี่ยมันจะเป็นตัว power ก็คือตัวดึงไฟ 12 โวลต์เข้ามาในบอร์ดนะครับ นี่ครับ pin ตัวนี้นะครับ ถ้าดูจากลายปริ้นเนี่ยมันก็ไล่มาตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถึงกัน มันมี2เส้นนะครับ ขานี้อีกเส้นหนึ่ง นี่ครับ ถ้าวัดตัวนี้ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ pin ตัวนี้ กับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ pin ตัวนี้นะครับ pin ที่ 16 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลอง จิ้มเทียบตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีเสียงนะว่าขาถึงกันนะครับ นี่ครับสองเส้นเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ โอเคครับไฟไปไหน ไฟ พอดูวงตัวนี้ครับมันจะขึ้นมาตรงนี้สองเส้นนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะมาเข้าตัว ไดโอดตัวนี้เพื่อกันกระแสย้อนกลับกันไฟย้อนกลับวิ่งเข้ากับตัว วิ่งเข้าไปในตัว OBD2 ของรถก็คือวิ่งเข้าตัวECU ของรถเรา ดังนั้นมันก็จะไม่มีผลเสียของตัวรถนะครับเวลาเกิดไฟเสียในเนี้ยตัวนี้ก็กันกระแสย้อนกลับไปแล้วนะครับ พอไฟมาเนี่ยมันก็จะมาเข้าตัว regulator ตัวนี้แปลงไฟจาก 12 โวลต์เนี่ยลงมาเหลือ 5 โวลต์ให้กับตัวไมโครชิปตัวนี้ใช้งานนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นไฟเข้ามานะครับ แล้วขาที่เป็นขาข้อมูลก็คือเนี่ยครับขา2 4 5 ตรงนี้ครับเป็นกาวนะครับตัวเนี้ย โอเคครับมีข้อมูลก็คือ2 6 7 10 14 15นี่ครับ มันก็จะนี่ครับลายมันก็จะเดินมาเข้าฝั่งนี้นะครับเนี่ยครับเดินเข้ามาขาฝั่งนี้ดังนั้นขาฝั่งนี้ก็คือขาข้อมูลนะครับนี่ครับ ตามที่เห็นตามนี้นะครับถ้าประกบก็เป็นตามนี้ครับ พอหงายขึ้นมาก็ตามนี้ครับ มันก็จะผ่านตัว R เพื่อลด กระแสต่างๆเนี่ยครับเพื่อให้มาเข้ากับตัวไมโครชิปตัวนี้ประมวลผลออกมานะครับ ซึ่งตัวไมโครชิปตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นจุดนี้จะเป็นที่ใส่คริสตัลไว้ให้ตัวไมโครชิปเนี่ยเป็นประมวลผลตัวสร้างความถี่นะครับ บอร์ดตัวนี้มันเสียมันเลยไม่มีมันหายไปนะครับแต่ผมเอามาเพื่อมาศึกษาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวบอร์ดตัวนี้ใช้งานยังไง มีการเดินขามีสัญญาณอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยววัดเทียบขาสัญญาณให้ดูก็ได้ครับนี่ครับ จากขา10ตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าต้องขูดตัวเคลือบทองแดงตรงนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยครับแล้วก็ ถ้าดูจากเส้นเนี่ยมาจุดนี้ครับ เดี๋ยววัดให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับขาถึงกันเสียงเลยมีนะครับ ดูค่าโอห์มก็ได้ครับนี่ครับค่าโอห์มในมัลติมิเตอร์เนี่ยก็ขึ้นนี่ครับถ้าปล่อยไม่มีครับ นี่ครับ อีกทีก็ได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ผมว่าบอร์ดตัวนี้วงจรตัวนี้สำหรับกล่อง nitro เนี่ยราคา สมเหตุสมผลนะครับ สำหรับการใช้งาน ถือว่าดีนะครับโอเคผมใช้มานานแล้วก็ทนทาน ไม่มีเสียไม่มีอะไรนะครับ แล้วผลที่ได้ก็คันเร่งเบาขึ้น รอบมาไวขึ้น เวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยไม่ต้องเหยียบหนักเหยียบแน่นไปเหยียบนิดเดียว ก็ถือว่ามาแล้วนะครับผมว่าเราโอเคในระดับหนึ่งไม่ได้แรงจนแบบ ระดับไปแข่งสนามอะไรเงี้ยครับไม่ใช่นะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะสำหรับ คนที่ใช้งานทั่วไป หรือว่าต้องการความเร็วต้องการประสิทธิภาพเพิ่มมาสัก 10-20% ผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับรีวิวตัวนี้นะครับ ยังไงถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์มาในเพจผมหรือว่าถามเข้ามาในเพจในข้อความได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับขอบคุณมากครับ